สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับใหม่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะใหม่จะพามารีวิวนะคะรถขุดนะคะ บูมยาวค่ะ แฟนคลับของ Hitachi นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับบูมยาวตัวนี้นะคะ คือรุ่นนะคะ ZX สองหนึ่งศูนย์ LC ห้า จี ค่ะ ใหม่ล่าสุดจากค่าย Hitachi นะคะ คือตัวนี้นะคะขอเล่าคร่าวๆก่อนนะคะ ปีรถนะคะอยู่ที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งถ้านับก็อยู่กันอยู่ประมาณ สี่ ปีเองนะคะ ตัวนี้รถถือว่าใหม่มากเลยนะคะ เป็นมือสองสภาพเหมือนใหม่เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ชั่วโมงตัวรถนะคะใช้น้อยค่ะ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ชั่วโมงค่ะ ส่วนเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าตัวรถนั้นนะคะ สภาพสวยงามขนาดไหนค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับรถขุดนะคะ ขนาด ยี่สิบเอ็ด ตันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถบูมยาวนะคะ บูมยาวขนาดบูมนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะคะ รวมบุ้งกี่ก็จะเป็น สิบหก เมตรค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะเราทำทำสีมาใหม่เลยนะคะ ก็พร้อมเลยค่ะ พร้อมขุดนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวในท้ายรายการเราจะบอกราคาพิเศษให้ฟังนะคะว่ารถคันนี้ราคาพิเศษขนาดไหนนะคะ นี่นะคะช่วงล่างนะคะ เฟรมนะคะ ใบหนานะคะ แล้วก็ช่วงล่างยังดีอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ พวกปั๊มเครื่องนะคะ สภาพดีมากค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบรถ Hitachi นะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอันนี้นะคะ ก็เป็นปั๊มนะคะ ปั๊มของเขาก็ไม่เอี่ยมเลยนะคะ เดิมๆเลยค่ะ จากโรงงานนะคะ อะไหล่หาง่ายแน่นอนนะคะ มาค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวใหม่จะพามารีวิวตัวรถนะคะ ว่าการทำงานของเขานะคะ เป็นยังไงค่ะ ไปชมกันค่ะคันนี้นะคะ จะเป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายเพราะอะไรรู้ไหมคะลูกค้า เพราะว่าเป็นเครื่อง Isuzu นะคะ Isuzu นะคะ เป็นตัว หก บี จี หนึ่ง นะคะ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องไดเรกค่ะ การดูแลรักษาก็จะง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เครื่องของเขานะคะ เป็นขนาด หก สูบนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะบอกเออกินน้ำมันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเทียบกับคอมมอนเรลก็อาจจะใช่นะคะ ในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันนะคะ แต่ข้อดีของเขาก็คือเครื่องเขาดูแลรักษาง่ายแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบในรถขุดสไตล์ Hitachi นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับรถขุดคันนี้นะคะ บูมยาวนะคะ แท้ๆออกห้างมานะคะ ตัวนี้นะคะราคานะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะคะ คือราคานะคะขอบอกเลยว่าอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ ประหยัดกันเกินครึ่งเลยนะคะ ถ้าไปออกป้ายแดงนะคะสำหรับบูมยาวนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ชั่วโมงยังใช้งานน้อยอยู่เลยนะคะ ใช้กันยาวๆเลยกับ Hitachi ค่ะ ที่ร้านของเรานะคะ นอกจาก Hitachi แล้ว เราก็ยังมีบูมยาวนะคะ ค่ายอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โกเบลโก้นะคะ เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี สี่แปด เป็นรถนำเข้านะคะ ตัวนี้นะคะ ขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ น้ำหนักตัวรถนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ตันนะคะ ประมาณนะคะ แล้วก็ ทางร้านนะคะของเราก็ยังมีในส่วนของเอ่อไฟแนนซ์นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นบริษัทหรือบุคคลธรรมดานะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ปรึกษากันได้เข้าเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สี่ เก้า ห้า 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 ค่ะ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก สาม หก ศูนย์ ห้า ค่ะ บริษัทเรานะคะ สหเคนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ที่กม ห้าสิบสี่ นะคะ เส้นบางนาตราดค่ะ ใกล้กับโรงไฟฟ้าบางปะกงนะคะ อยู่ฝั่งขาเข้าชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ กับภาพสวยๆนะคะ กับรถ ZX สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ห้า จี ค่ะ ไปกันแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ